ฟังพระพูดก่อน
สถานที่ต่างๆไปในคามนิคมเนี่ย เหมือนกับเสียงคำรามของสิงโต
ถ้าลูกเขามีเราหาบ่เจอ
ก็เลย สร้าง
อันนี้มีอะไร
เสาอโศก
มีแต่
มีหัวสิงโตทุกแห่ง วัวก็เป็นผู้มีกำลัง วัวสุภะเป็นผู้มีกำลัง ก็อุปมาเหมือนกับกำลังแห่งธรรม
เอ๊ะเขามีทาโร่
แล้วก็ ช้าง
กินข้าวแล้วรอแป๊บเดียว
เป็นผู้มีกำลังหมด
จะถึงแล้ว
อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ ของเสาอโศกและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ รัฐบาลอินเดีย
กินข้าวทีเดียว
นำเอาหัวเสาอโศก
ให้เขาเอามาให้เขาเอามาก่อน
ในพิพิธภัณฑ์เนี่ย เอาไปเป็นตราสัญลักษณ์ ของแผ่นดิน ตราสัญลักษณ์ของแผ่นดินที่มีการประทับ ใช้หัวเสาอโศกนี้ เราได้เข้าไปดูไปชมใน สถานที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ด้วยเวลาอันน้อยนี้ แต่เรา ไป ครบบริบูรณ์ ทุกแห่ง เบื้องต้นก็ไปตรงธรรมราชิกสถูป
เขาถึงตามเอา
จากธรรมราชิกสถูป เราก็ไปที่ เสาอโศก จากเสาอโศก แล้วเราก็ไปที่พระโมรคันธกุฎี จากพระโมรคันธกุฎีเราก็ไปที่ ยสสถูป จากยสสถูปเราก็ไปที่ธรรมเมฆสถูป อันนี้ความสำคัญเป็นมาเป็นไปอย่างไร ในสถานที่ที่เราเข้าไป จุดหมายหลักๆก็คือสถานที่พระองค์ทรงแสดง ปฐมเทศนา ก็คือตรงธรรมเมฆสถูป ความหมายของคำว่าธรรมเมฆสถูปก็คือธรรมะบวกอิทธะ หมายถึงสถานที่ที่ตรงนี้ มีบุคคลที่มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจบลง ปรากฏว่า พระโกณฑัญญะได้มีดวงตาเห็นธรรมก็คือบรรลุธรรม ในการบรรลุธรรมบรรลุอย่างไรยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดล้วนดับไปเป็นธรรมดา พระโกณฑัญญะท่านมองเห็นอย่างนี้เรียกว่าท่านเข้าถึงธรรมมีดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรม พระพุทธองค์จึงทรงเปล่งอุทานว่าอัญญาสิวะตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวะตโพโกณฑัญโย โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ นี่เป็นคำที่พระองค์ทรง เปล่งออกมา ในการแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร การแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ย มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ก็คือพระพุทธองค์หลังจากสัปดาห์ที่7ราชายตนะ พระองค์ยังไม่ได้เสด็จมายังป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะ พระองค์ย้อนกลับไปที่อาชาปารนิโครธอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นี่แหละตรงที่พระองค์ทรงย้อนไปตรงนี้นี่แหละ พระพุทธองค์ทรงมองเห็นว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้มาเนี่ยลึกซึ้ง บุคคลจะเห็นได้ยากจะเข้าถึงได้ยาก พระองค์ก็เลยไม่ขวนขวายในการที่จะแสดงธรรม เมื่อพระองค์ทรงดำริขวนขวายในการที่ยังไม่แสดงธรรมเนี่ย ร้อนไปถึงพระอินทร์
พระพรหมครับ
พระพรหมร้อนไปถึงพระพรหม พระพรหมก็ หวั่นว่า ชาวโลกจะขาดผลประโยชน์ โลกจะฉิบหายเมื่อพระองค์ไม่ทรงแสดงธรรมนะ ก็เสด็จลงมาอาราธนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แสดงธรรม คำอาราธนาธรรมก็เลยมีเกิดขึ้น ที่เรา อาราธนาธรรมกันว่าพรหมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลี
กะตันชลี
กัดอัญชลี
กะตัน
ของเก่านะของเก่า แล้วก็มันผิดของเก่าผิด ก็มีของใหม่ขึ้นมาว่า กะตัญชลีอนะทิวรังอายาจาถะ สันติ ทะสัตตาปรชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง อันนี้เป็นคำอาราธนาของพระพรหม อาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมพระองค์ก็ทรงพิจารณา สัตว์โลกว่าผู้ที่มีธุลีน้อยๆปิดบังดวงตานั้นมีอยู่ เมื่อไม่ได้ฟังธรรมก็จะขาดผลประโยชน์นะ แล้วก็ ทรงพิจารณา บุคคลเหมือนกับบัวทีเหล่า บัวเหล่าที่หนึ่งก็คือบัวที่ ปริออกมาจากเง่าถูก สัตว์น้ำเต่ากัดกินเป็นอาหารไปเสียก่อนแล้วก็บัวเหล่าที่สองก็คือ ละบัวที่อยู่ในน้ำนะยัง ไม่ ขึ้น ถึงผิวน้ำ อยู่ในระหว่างในน้ำ บัวเหล่าที่สามนี่ก็ ปริขึ้นมาถึงผิวน้ำแต่ยัง ไม่โผล่บานออกจากน้ำบัวเหล่าที่สี่ก็คือโผล่ขึ้นมาจากน้ำ พร้อมที่รอรับแสงอาทิตย์ก็จะเบ่งบาน รอ พร้อมที่ รับแสงอาทิตย์ ก็จะเกิดการเบ่งบานฉะนั้นพระองค์ก็เลยรับอาราธนาพรหมว่าจะแสดงธรรม เมื่อได้รับอาราธนาพระพรหมว่าจะแสดงธรรมพระองค์ก็ทรงพิจารณาว่าจะแสดงธรรมะโปรดใครก่อน
ठीक हो
ก็
संतोष का फोन आता है ना।
ลำลึก ไปถึงท่านอาลาลดาบส ว่าท่านอาลาลดาบสถ้าได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็จะตรัสรู้ธรรมได้บรรลุธรรม แต่เมื่อพิจารณาอาลาลดาบสได้ สิ้นชีวิตไปตั้งแต่7 วันที่แล้ว
ฮัลโหลครับ
พิจารณาไปถึงท่านอุทกดาบส ลามบท ก็ทราบว่าอุทกดาบสก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้เอง ฉะนั้นทั้งสองก็เลย
ไปไหนนะครับ
ประสบพบกับความฉิบหายอันยิ่งใหญ่ก็คือไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรม
ขอโทษนะครับอาจารย์ครับอาจารย์บวรวิทย์ถามว่า ตี 4พรุ่งนี้มีจะไปแม่น้ำคงคาใครจะไปบ้าง
ใครต้องการไปแม่น้ำคงคาก็ แจ้งความประสงค์ไว้นะ
โอเคนะครับครับ
แจ้งความประสงค์ไว้เขาจะได้พาลงไปสู่แม่น้ำไป
ฮัลโหลครับ อะไรนะ
ล่องเรือชมแม่น้ำคงคา
ยัง
ก็ผู้ใดจะไปนะก็จะพาไป
มีใครจะไปบ้างครับ
เอา พระไปเอาพระไป
พระไป
พระไป
พระไปรูปหนึ่งครับ
พระไปสองรูปเลยอ่ะ
แล้วพระไปสองรูปแล้วก็มีจูนไปรูปหนึ่งจูนไปคนหนึ่ง
โยมไปหมดทั้งรถเลยอ่ะหมดเรื่องหมดราวป่ะ
นะครับโอเคครับครับ
โยมไปหมดรถแล้วก็ทั้งหมดไปกันหมดเลยอ่ะ ไหนๆมาแล้วก็ไปล่องเรือในแม่น้ำคงคากันหน่อย
ผมไม่ไปครับ
เอาละนะ ความเป็นมาเป็นไป จะเป็นอย่างไรต่อไปเรา